เอาละ พอเห็ดไข่พี่น้องครับผม นี่ โอ้ สองดอกนี่สองดอก อืมขาขาดจับ อืมปนยิ้มเลยดอกนี่ ครับก็สวัสดีตอนเช้าครับผมสู่ผู้สู่คน มื้อนี้พาเปลี่ยนหมายใหม่ครับผมเมื่อคืนเขาสูงนะครับเขาชันๆนี่ครับผม หลังจากที่เห็ดดินเห็ดรวมนะครับเนาะก็เริ่มไว้นะครับผมลองเปลี่ยน หมายเบิ่งบัดหามันหมานนะครับผมมาเลาะ น้ำหาเห็ดละโงกคือเก่านะครับ <laughs> เห็ดละโงกปีนี้ออกบ่ค่อยหลายนะครับผมออกห่างๆแต่ว่ามื้อนี้บ่รู้ว่าสิหมานบ่จังใดก็เลาะไปเรื่อยๆแล้วครับผมติดตามรุ่นน้ำกัน ยางมาตั้งโดน พอแล้วครับผม เห็ดละโงก ละโงกเหลือง สองไข่นะครับนี่ นี่ไข่หนึ่ง กำลังออกบ่นี่ กำลังเป็นไข่ขึ้นมาอีกแล้ว ไข่น้อยๆสองไข่ครับผม ดอกพุ่นบานแล้วครับ สองดอก นี่ สองดอกดอกบานก็เก็บไปก่อนนะครับผม บ่รู้ว่ามันสิมีบ่เนาะครับเนาะ นี่ครับแกงแซ่บคือกันนะครับ ดอกเหลืองๆบานๆ ดอกบาน เอ๊ะดอกตูมบ่มีบ่นะครับ เก็บไปก่อนครับผม หาได้แกง อุ้ยเห็ดละโงกขาว พูดอะ ดอกนึง นี่ ดอกตูมครับ เกิดจังใดดอกเดียว เกิดอยู่โดดๆเลยครับผม แม่นเห็ดละโงกเหลืองบ่นี่หัวเหลืองๆอยู่นี่ ดอกหนึง แม่นครับผม ดอกเดียว ปีนี้เห็ดละโงกออกบ่หลายนะครับผม ปีนี้เป็นปีของเห็ดเพาะเห็ดเพาะมันออกหลาย เห็ดใบก็เลยบ่หลายครับผม นี่เห็ดละโงกเหลืองบาน บานเบิดหมู่หนึ่งครับผม เดี๋ยวเก็บเอาก้อนครับผม เอาก้อน เดี๋ยวสิบ่ได้นะครับผม ดอกเปื่อยๆก็บ่เอา เอาบ่นี่ ดอกเดียว เบิ่งอันนี้คือเหลือแต่ขา นี่ฮะ ดอกไว้ใส่เบิด ร่องรอยก็บ่มี พ้อเห็ดไข่ครับผม นี่ดิ ดอกหนึ่ง งาม ช่วงนี้เห็ดไข่เกิด อู้นี่ข้างนี้อีกสองดอกพี่น้องครับผม ดอกใหญ่เลยนี่ หมูปนยิ้มเลยดอกนี่ อีกดอกครับ พี่เกิดมาทั้งพี่ สองดอกสองจูมงามๆครับผม สองดอก อืมขาขาดซ้ำ นี่ครับผม โอ้อันนี้ก็เมน นี่ครับ โอ้ดอกนี้จนมันเน่า เดี๋ยวดอกเดียว นี่ ดอกเน่านี่ก็ตำน้ำพริกได้นะครับ แห้งหอมนะครับเนี่ยแต่ว่าผม จงไว้ดีกว่า ไว้เป็นเสี้ย ข้างคอนนี่สองดอก นะครับเนี่ย ดอกจูมมัน ได้บ่ดอกนี่ ได้อยู่ เอาละได้ปนแล้วครับผม นี่ โอ้เบิ่งมันเน่าน้อย ตั้งหลายดอก จุ่มเป็นกอเลย อือหือ เสียดายเลย อ่ะ ดอกนี้เอาอยู่ พูดอีกนะครับ อาจจะเป็นเห็ดไข่มันมักออกเป็นแปลน อู้นี่ สี่ดอกห้าดอกอุ้ยสี่ดอกครับผม เอาละ พอเห็ดไข่พี่น้องครับผม นี่ โอ้ สองดอกนี่ แล้วแรงเลยนะครับเนี่ย ไปปน จูมน้อยมันครับผม นี่ อีกครับผม เห็ดตะไคร้นั่นนี่ แม่นครับ มีดอกนึง ดอกน้อย คือตะแคงแบบนี้ นะ ดอกแหว่งๆครับผมปนได้อยู่ อีกดอกครับ น่าจะเป็นหอยทากกิน นี่มันเห็ดตัวนี่ นี่ครับผม เห็ดตะไคร้ นึกว่ามันยัง แตกพุยุอยู่ โอ้ย หักละ นี่ครับผมเห็ดไข่ครับ บอนนี่น่าจะเป็นแหล่งเห็ดตะไคร้นะครับผม พ่ออยู่สองจุด ถ้ารู้จากโฮมนี่ย่างเขาโฮมนี่มีสิทธิ์ได้ครับผมแต่ว่าป้านี่ผมกำลังเข้ามาเที่ยแรกนะครับ ย่างเดาๆ เอาลองเราไปเบิ้งครับผมถ้าพออีก พูนเห็ดระโงกเหลืองดอกหนึ่งครับอยู่ข้างล่างคุณครับเดี๋ยวลงไปเอา ดอกเดียวนะครับผม ยางอ้อมภูครับผมมือนี้ <laughs> คิดว่าสิได้ก็บ่ได้นะครับผมส่วนมากก็สิพ้อดอกบานดอกเน่ามันนะครับเนาะ คิดว่าน่าจะเริ่มยุบแล้วครับสำหรับเห็ดระโงก ได้มานี่สามสี่จุ่ม สี่ห้าดอกแล้วก็มาได้เห็ดตะไคร้นั่น จะปนใหญ่ๆอยู่ครับผม เอ้า ยังอยู่ทั่วเลยล่ะเดี๋ยวจะ ลงภูแล้วครับเดี๋ยวไปเบิ่งโฮมเห็ดตะไคร้อีกโฮมหนึ่งนะครับ คิดว่าน่าจะออกนะครับถ้าเพิ่นบ่เก็บก่อน แต่ว่าอยู่คนละป่าครับผม เดี๋ยวลงภูนี่ไปนะครับเดี๋ยวไปแวะเบิ่งน้ำกัน มาเบิ่งอีกป่าหนึ่งปรากฏว่าบ่มีครับผม อาจจะมีคนเก็บไปแล้วนะครับ เคยออกอยู่หม่องนี้กับหน้าผานี่ครับ บ่เห็นพ่อดอก เอาแล้วครับผม คือสีได้เท่านี้นะครับเนาะสำหรับมื้อนี้นะครับผมเห็ดบ่ค่อยออกนะครับผมเห็ดละโงกก็เริ่ม อ่าบานเบิดแล้วนะครับผมที่ได้ก็เป็นเห็ดตะไคร้นะครับก็ได้ป่นหนึ่งอยู่เนาะครับเนาะ มาได้อยู่โฮมหนึ่งสองโฮมนะครับเลาะเบิงมาเบิงปลานี่กับบ่มีนะครับผม เพื่อนน่าที่เก็บไปแล้วนะครับสำหรับปลานี่ อ่ะมาสรุปผลงานก่อนกลับบ้านนะครับผมเดี๋ยวก็สิกลับบ้านแล้วครับนี่ละผลงานมื้อนี้ อ้อมโคกอ้อมเขาพี่น้องครับผมเห็ดมันบ่ออกก็หายากๆนะครับแต่ว่าก็พอได้อยู่พอได้กินอยู่ครับผมเห็ดตะไคร้ได้ปนใหญ่อยู่เนาะครับเนาะ มาได้อยู่โฮมหนึ่งนะครับหลายดอกอยู่แล้วก็ สองสามโฮมนั่นก็โฮมละดอกสองดอกนะครับแวะมาเบิ่งปลานี่ก็บ่มีพ่อดอกนะครับผม อ่ะ พอได้อยู่ครับผมสำหรับเห็ดละโงกก็ได้สี่หาจุ่มเท่าไหร่ได้บ่หลายครับผม ได้ปนอยู่ครับผมนี่ครับส่วนน้องแพงก็ไปอีกป่าหนึ่งเนาะครับเนาะแยกกันไปสำรวจครับผมเพราะว่าช่วงนี้นี่เห็ดก็เริ่มไว้นะครับผม เห็ดบ่ค่อยออกนะครับก็ออกอยู่ห่างๆส่วนมากก็จะเป็นเห็ดตะไคร้นะครับผมช่วงนี้เห็ดตะไคร้ออก นี่ ได้ปนอยู่ครับผมเดี๋ยวก็ได้กลับบ้านแล้วครับขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ครับผมทุกการติดการตามนะครับเนาะเอาไว้คลิปหน้าพามาเก็บไหมครับผมส่วนที่ไปไม้ใดนั่นก็เอาไว้รุ่นกันต่อในคลิปต่อไปพุ่นละ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ นะได้ปนอยู่ครับผม เห็ดตะไคร้ดอกใหญ่ๆ